สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักกันทุกคน วันนี้วันที่แปดนะครับวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มาเจอกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทางช่อง ดูดีๆมีเฮ Channel นะครับทางช่อง YouTube นะครับผม ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆนะครับเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆนะครับผม สูตรก็คือสูตรนะครับผมทำเป็นการคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะครับเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรที่สูตรทุกสูตรที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ ก็ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่อันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับ ว่าหวยจะออกอะไร สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้นะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่หน้าจอณตอนนี้ก็คือสูตรเด่นบนคือบนนะครับ บนคือบนไม่เกี่ยวกับล่างนะครับแต่งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนหก หกสิบสี่นะครับหลุดนะครับไป ไปไปลงล่างนะครับ สูตรนี้จะให้ไว้ รู้สึกว่าจะมีติด ติดเก้านะครับติดเก้า แต่ก็มีสี่ม้ามืดครับสี่ม้ามืดไปเข้าบนอยู่ตัวหนึ่งนะครับม้ามืดแต่ตัวที่เด่นที่เน้นให้ไม่เข้านะครับตัวที่เด่นที่เน้นให้จริงๆหนีลงไปไปล่างนะครับผม ส่วนตัวที่เข้าก็คือตัวที่เราไม่ได้เน้นนะครับก็คือสี่ ม้ามืดนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สูตรนี้ก็ให้ไว้ที่ หนึ่ง สี่แปดนะครับหนึ่งสี่แปดส่วนม้ามืดจะเป็นสามกับหกนะครับม้ามืดเป็นสามกับหก ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสูตรนี้จะไม่หลุดซ้ำนะครับสูตรนี้จะไม่หลุดซ้ำ ที่เคยนำเสนอเพื่อนๆที่ผ่านมาก็ไม่เคยหลุดนะครับ มีงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลุดเป็นครั้งแรกนะครับหลุดเป็นครั้งแรกแต่ก็หนีลงไปไปล่างนะครับผม สำหรับคอหวยจริงๆก็ เขาจะซื้อบนซื้อล่างนะครับมันไม่มี เขาจะไม่เชื่อสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มานะมาจริงแต่ บนคือบนล่างคือล่างนี้ เชื่อได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับคอหวยจริงๆแล้วเขาจะซื้อกันไว้นะครับ ซื้อบนกันล่างซื้อล่างกันบนอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็หวังว่าสูตรนี้คงจะเดินต่อเนาะเพื่อนๆก็ลุ้นๆไปช่วย รอลุ้นไปด้วยกันนะครับในวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปกันครับเรามานำวันนี้ผมก็นำเสนอสูตรนี้กันต่อนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้ไว้ที่สามสี่นะครับแต้มดับรวมสามตัวบนนะครับ สูตรนี้สูตรเดียวให้ ให้แต้มดับไว้อยู่ที่อยู่สองตัวนะครับสองตัวก็ดับยาวเดินดีนะครับผม งวดที่ผ่านมาก็คำนวณ ย้อนหลังให้ดูหลายงวดนะครับ สำหรับงวดนี้ก็เอาแค่สี่งวดพอนะครับสั้นๆครับผม สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับผม ก็ฝากไปถึงเพื่อนเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งปิ้งปิ้งไว้ด้วยนะครับผม เผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับผม สำหรับคนเก่าที่เคยดูสูตรนี้แล้วก็คิดซะว่ามาทบทวนสูตรกันอีกครั้งนะครับผม ไปกันครับเราไป คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับผม เพื่อนๆมี เรียงเบอร์อยู่ในมือก็เอามาคำนวณไปพร้อมๆกันได้นะครับผมสำหรับคนใหม่ๆนะครับก็มาเรียนรู้สูตรนี้ ในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม อันนี้คือแม่สูตรนะครับแม่สูตรเลขดับแต้มรวมสามตัวบนนะครับ แม่สูตรบอกว่า นี่เลยครับหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนเขาเขียนว่าไงครับร้อยบวกตัวเองก็คือร้อยบวกร้อยนั่นเองนะครับ ร้อยบนบวกตัวเองนะครับ งวดนี้นะครับยกงวดงวดนี้มาเลยนะครับงวดที่รางวัลที่หนึ่งออกห้าหกห้าห้าหกเจ็ดสองห้านะครับ งวดนี้หลักร้อยคือเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดนะครับหลักร้อยบนบวกตัวเองนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับสเต็ปต่อไปเราก็นี่เลยครับลบลดลดหนึ่งแต้มนะครับลบหนึ่งแต้มนะครับผมก็จะได้สามนะครับ ได้สามเรามาดูผลรางวัลกันเลยครับผม งวดต่อมารางวัลที่หนึ่งออกเก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่ง สามตัวบนออกสองหกหนึ่งนะครับรวมแต้มกันแล้วเราจะได้แต้มเก้านะครับ แต่ที่เราคำนวณได้คือสี่กับสามนะครับสี่กับสามไม่ใช่แต้มเก้านะครับผม ดับผ่านนะครับ ไปกันต่อครับงวดนี้หลักร้อยบนคือสองนะครับสองบวกสองได้สี่ สี่ลบหนึ่งคงที่ก็จะได้สามนะครับ เรามาดูผลรางวัลกันเลยครับผมงวดต่อมารางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สามตัวบนออกห้า เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ รวมแต้มกันแล้วเราจะได้แต้มสองนะครับผมแต่ที่เราคำนวณได้คือสี่กับสามนะครับ สี่กับสามไม่ใช่แต้มสองนะครับผม ดับผ่านนะครับ ไปกันต่อครับงวดนี้หลักร้อยบนคือเจ็ดนะครับผม เจ็ดบวกตัวเองนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สี่ลบหนึ่งคงที่นะครับแล้วก็จะได้สามนะครับผม ได้แต้มสี่ สาม สี่ สามอยู่สามงวดติดนะครับ เรามาดูผลรางวัลกันเลยครับงวดที่ออกมาใหม่ๆเลยครับงวดล่าสุดนะครับ เพิ่งออกไปไม่กี่วันนะครับผม งวดต่อมารางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดห้า สามตัวบนคือสี่เจ็ดห้านะครับรวมแต้มแล้วจะได้แต้มหกนะครับผมแต้มหก ที่เราคำนวณได้คือสี่กับสามนะครับไม่ใช่แต้มหกนะครับผมดับผ่านนะครับ ทีนี้เรามาดู เรามาคำนวณหางวดของวันที่สิบหกกันยายนนะครับผม เราก็มาดูนี่เลยครับ แม่สูตรบอกว่า ให้นำหลักร้อยบนนะครับบวกตัวเองนะครับสี่บวกสี่ได้แปดนะครับ แปดลบหนึ่งคงที่นะครับก็จะได้เจ็ดนะครับ งวดวันที่สิบหก ศูนย์เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เราได้ แต้มดับรวมสามตัวบนเจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปดเราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมว่า สูตรนี้จะ เดินต่อได้อีกหรือไม่ ส่วนข้างล่างนี้คือแต้มดับ ดับรวมสามตัวบนนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สองด้วยนะครับแต่หนึ่ง สองยังไม่มั่นใจครับเพราะว่ามันไม่ชนกับสูตรอื่นเลยนะครับ ที่ชนก็จะมีสาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับแต่ที่มั่นใจเลยมั่นใจมากๆเลยคือหก เจ็ด เก้านะครับหก เจ็ด เก้าคิดว่าไม่หลุดนะครับ สำหรับแปด สี่ สามนี้ เพื่อนๆถ้าไปชนกับสูตรเพื่อนก็ตัดออกได้เลยนะครับแต่ผมยังไม่มั่นใจนะครับสาม สี่ แปดนะครับที่มั่นใจเลยคือไม่มาแน่นอนน่าจะเป็นหก เจ็ด เก้านะครับหก เจ็ด เก้า ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ นำพวกนี้นะครับพวกที่ยังไม่มั่นใจนี่ไปชนกับอาจารย์อื่นๆนะครับว่าเขาให้ตรงกันไหม จะได้เพิ่มความมั่นใจอีกทีนะครับถ้ามัน ตรงกับเพื่อน ของแอดคนอื่นนะครับอาจารย์คนอื่นๆหลายๆสูตร หลายๆคนนะครับผมก็จะนำมาเอามาเสนอต่อนะครับว่า ควรจะตัดไม่ตัดหรือว่าควรคงไว้อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือโอ้สีไม่ให้เลยพี่น้องเอ้ย ผ่านไป อันนี้คือเลขดับสามตัวบนไปกลับนะครับเลขดับสามตัวบนไปกลับก็ ก็เคยนำเสนอเพื่อนๆไป สองสาม งวดอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาไม่ได้นำเสนอนะครับ ไม่ได้นำเสนอสูตรนี้จะมีเลขคงที่อยู่หนึ่งสี่เจ็ดนะครับหนึ่งสี่เจ็ดเลขคงที่ ที่ผ่านๆมาผมก็จะเขียนเป็นลายมือนะครับแต่วันนี้ผมทำให้สวยขึ้นมาหน่อยนะครับผม งวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะให้ดับไว้อยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง สาม สาม แปด ห้า หนึ่ง สอง หก ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก แปด สาม สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่งนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง อันนี้จะดูไม่ค่อยชัดหน่อยสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวใกล้วันหวยออกนะครับก่อนวันหวยออกหนึ่งวันผมจะไปลงทางห้องหวยอีกทีนะครับผม อันนี้พิเศษสำหรับคนที่ติดตามเท่านั้นนะครับจะได้เห็นในช่องนี้ก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆมีเลขอยู่ในมือนะครับ จะได้เอาไปตัดได้ทันนะครับจะมารอผมเนี่ย ผมลงให้ก่อนวันหวยออกหนึ่งวันเท่านั้นนะครับเพื่อนๆอาจจะซื้อไปแล้วอย่างเงี้ย มันจะไม่ทันนะครับ ใครมีเลขเยอะ ล้นมือสูตรสูตรนี้ช่วยได้นะครับสูตรนี้ช่วยได้ ลดต้นทุนได้เยอะนะครับอันนี้ก็ดับผ่านมาแล้ว ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผม ก็หลุดอยู่งวดเดียวนะครับหลุดอยู่งวดเดียวแต่ปีไหนไม่ได้จำไม่ได้นะครับว่าหลุดงวดไหน แต่ผมทำไว้ก็หลังจากหลุดมาแล้วก็เดินผ่านเดินต่ออีกแปดสิบห้างวดนะครับแปดสิบหกงวดประมาณนี้นะครับหลังจากที่หลุดแล้ว ถ้ารวมจากปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงหกสิบนะครับหกสิบถึงปัจจุบันนี้หลุดแค่งวดเดียวนะครับสูตรนี้ อืม อันนี้เพื่อนๆคงจะมองไม่เห็นกันนะเนาะ อืมสีมันไม่ให้เดี๋ยววันหลังผมจะลงให้นะครับอันนี้เป็นเลขดับแต้ม สองตัวล่างนะครับดับแต้มสองตัวล่างเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับก็จะมีอยู่ดับแต้มเจ็ดเพื่อนๆดูตรงนี้ก็ได้นะครับดูตรงนี้ก็ได้นะครับดับแต้มเจ็ดครับผม แต้มเจ็ดก็จะมีประมาณศูนย์ เจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ สี่ สาม ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดครับผม ดูไม่ชัดก็ให้ดูตัวนี้เป็นหลักก็ได้นะครับดูตัวนี้เป็นหลักแต้มเจ็ดแต้มเจ็ดนะครับดับแต้มรวมสองตัวสองตัวล่างนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชม คลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าว จนจบคลิปนะครับผม ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม ผมก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายนะครับในวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับทุกๆคนถูกยกกลุ่มทุกยกห้องเลยนะครับผม สำหรับเลขเด่นบนเด่นล่างผมก็ทำไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ตัดให้นะครับถ้าตัดให้แล้วสรุปสรุปแล้ว อะไรยังไงผมจะเอามาลงอีกทีนะครับ ผมจะลงวันไหน ผมจะบอกทาง ห้องหวยกลุ่มหวยนะครับผมจะโพสต์บอกทางนั้นก่อนนะครับสักวันสองวันนะครับผมถ้าผมทำเสร็จแล้วจริงๆผมก็ทำตั้งไว้แล้วครับแต่ยังไม่ได้ตัดเด่นให้ตัดดับให้นะครับผม ถ้าจะลงให้ทั้งหมดมันเยอะครับมันเยอะเปลืองตังครับผม ถ้าดับไม่แม่นจริงโอกาสที่ จะหลุดมีเยอะนะครับถ้าจะให้ลงลงให้ทั้งหมดมันเยอะนะครับผมเปลืองตังพี่ๆน้องๆผมจะทำให้ดีที่สุดครับจะตัดให้ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ตัดดับสองตัวบนผิดพลาดไปนะครับ แต่สูตรก็เข้านะครับสูตรเข้าอยู่ที่ ชุดเต็มนะครับผมชุดเต็มสำหรับตัดให้ไม่เข้านะครับมาเข้า ตัดดับให้สองตัวล่างเข้าครับไม่กี่หางกลับไปกลับมาแค่สามหางนะครับ รวมแล้วก็หกหางนะครับกลับไปกลับมา สุดท้ายนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม